การแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2559 ก็มาถึงวันชิงแชมป์ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมจากบ้านโคกสยาหมู่ 8 กับทีมบ้านสะปอม หมู่ 13 ผลการแข่งขัน ทีมบ้านโคกสยาสามารถทำประตูชนะทีมบ้านสะปอม 1-0 เป็นผลทำให้ทีมโคกสยาเป็นแชมป์ของการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ประจำปี 2559 ได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด ส่วนรางวัลอื่น ๆ มีรางวัลทีมมารยาทดี ได้แก่ทีมจาระและเกาะ รางวัลนายประตูยอดเยี่ยม ได้แก่นายมูฮัมหมัดรีสุวรรณหะยีอแว จากทีมบ้านโคกสยา รางวัลดาวซัลโวได้แก่ นายไซดีอุมา จากทีมบ้านตะลากอปาลัด รางวัลดาวรุ่งประจำปีได้แก่ นายฮาฟิดบินมะ จากทีมบ้านสะปอม รางวัลกองเชียร์ดีเด่นได้แก่ ทีมบ้านโคกสยา และรางวัลชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ทีมบ้านตะลากอปาลัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ทีมบูกิตอ่าวมะนาว รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีมบ้านสะปอม และรางวัลชนะเลิศคือ ทีมบ้านโคกสยา ซึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกของหมู่บ้าน ทางเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือ ขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณทุกๆทีม ที่ส่งทีมเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ปีหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ